โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็เล่นล่วงหน้ามาประมาณ1วัน2วันแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าเนื่องจากแบตเตอรี่ผมหมดผมได้เก็บเงินทั้งหมด 400,000 แล้วจ้า วู้ได้เงินมาเยอะเลยนะครับถึงเวลาซื้อของที่เราต้องการแล้ว รู้ไหมคืออะไร จะมีอะไรล่ะสิ่งนี้เอง นี่ลาเหล้าเพิ่มคูณ2กองทัพ จัดไป ฮู้ฮู้ ดีเวอร์แล้วโกเลมเรามันจะเพิ่ม2เท่าหรือเปล่าโกเลมเราก็มันก็มีอยู่2ตัวดิ ก็ถูกกันนี่ จะงงทำไมแล้วก็ผมได้เก็บเพชรมาตั้ง54อันแล้ว ถึงเวลาอัปเดตโกเลมของเรา กลายเป็นร่างเวอร์ชั่น2เป็นที่เรียบร้อย ส่วนนักธนูผมทองผมได้บอกทุกคนไว้แล้วว่าคลิป EP ที่ 3 บอกว่าจะทำการเปลี่ยนตัว รออะไรครับเปลี่ยนตัวเลยใช้แบบรุ่นดั้งเดิม เอาเลยครับ การฝึกโปธนู 30% เรามีเงินเยอะอยู่แล้วไม่ต้องกังวล อัพบ้านโอ้บ้านเราเป็นดินไฟแฮะใช่หรือเปล่าไม่รู้ก็บุกไปเกาะแล้วกัน นะต่อไปก็ต้องอัพเป็นเวอร์ชัน3เอาเป็นโกเลมแล้วกันอะว่าผมหวังพึ่งโกเลมไว้ฮะ ปึ๊บปึ๊บ เลเวล31คุณจะเลือกอะไรระหว่างดาบ กับ รวบรวมโกเลมแบ่งประเภท และนี่ก็คือ การจมดิน เอ๊ะเหมือนว่ามันจะหายไปชิ้นหนึ่งนะชิ้นหนึ่งที่เป็นหัวใจหินน่ะ เขาจะเปลี่ยนใหม่แหละ ผมขอเลือกอันนี้ครับเป็นการรวบรวม iron golem เย้เรียบร้อยโอ้โหเงิน400,000หายหมดเกลี้ยงเหลือแค่ 20,000 ดูเลยพวกเราหุย เฮ้ยเดี๋ยว มาจากไหนโกเลมไฟฟ้าแกมาจากไหน <laughs> ผมยังไม่ได้ฟาร์มเลย เดี๋ยวย้อนก่อนทุกคนดูผมมีแค่2โกเลมแล้ว โกเลมอันนั้นมาจากไหนเฮ้อ งงเวอร์ <laughs> เขาน่าจะโผล่มาเองอะมั้ง งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ปล่อยกองทัพนี่กองทัพ20เท่า ดีเลยนี่สัตว์ประหลาด2ตัว ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านที่141แล้วเราแค่ต้องฟาร์มเงินไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง150นะครับหรือ175ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นจะมี summon มาใหม่หรือเปล่าพวก monster หุ้ยอันดับ1ก็เป็นโพธนูเหมือนเดิมยังก้าวหน้าต่อไปอันดับ2ก็ยิงหุ่นยนต์ยิงจรวดอันดับ3โกเลมไฟอันดับ4โกเลมน้ำแข็งอันดับ5โกเลมไฟฟ้า ว้าว เขาฆ่า damage ได้เยอะ แล้ว golem ของเรา golem หินเลเวล8 golem หินอันดับ8 golem ไม้ อยู่ที่อันดับ5โอ้โห golem หินทำไมมันได้เลยน้อยจังอะ เราโจมตีต่อไป แต่กามันโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยทุกคนผมไม่ต้องปล่อย monster เลยผมไม่ต้องปล่อยตัวอะไรเลยตรงคันทหารให้ golem จัดการกันเองฮะ สบายมาก <laughs> ชิวๆว่าชิวๆ เอาละเรามาดูที่ของ item ดีกว่านะครับทุกคนจำได้ไหมว่า part ที่แล้วที่ผมบอกทุกคนไปนะครับว่า จะดูของ item แต่ละอันแต่ผมก็ขอโทษด้วยนะขออนุญาตข้ามไปอีกวันหนึ่งได้ไหมเพราะว่าตอนนี้คือผมแปลไม่ทันนะผมจะรู้บางส่วนที่มันใช้งานได้นะอย่างเช่นไอ้หนังกระติกนี้ก็ผมพอรู้อะแต่อย่างอื่นก็ไม่ค่อยรู้นะผมก็พอแปลได้นะ ไอ้หนังกระติกนี้นะทำ damage 15% แน่ๆเลยหนังกระติก ส่วน นี่เป็นธนูไม้มั้งเดี๋ยวผมค่อยมาหาข้อมูลใหม่นะเอาเป็น part ที่5ละกันนะต้องขออภัยด้วยทุกคนเพราะว่าผมค่อนข้างรีบแล้วก็มีธุระเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนะครับงานบงงานบ้านงานเรือนเยอะแยะเลย งานประจำฮะ ครั้งนี้ผมขอมาซื้อสิ่งนี้ก่อนเลยฮะ mana 25% เอา 100,000 บาท <laughs> หาเงินเพิ่มก่อน <laughs> ตอนนี้มีแค่ 80,000 เอง คือตอนนี้ผมวาง golem อีกอันนึงไม่ได้นะครับเราต้องเลเวล 99 ขึ้นไปก่อนถึงเราวางได้ส่วนอันนี้ผมวาง mana ไว้อยู่หรือว่าเราเอา mana ออกดีอย่าเพิ่งใช้ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะถ้าเป็นขวด mana ได้เท่าไหร่ ซื้อปุ๊บตั้งปั๊บ <gasps> ได้มาตั้ง637ว้าว ผมซื้อ mana ก่อนนะส่วน golem ไฟฟ้ากับหญ้าผมค่อยไปหากัน part หน้าแล้วกันหรือไม่ฉะนั้นต้องรอผมเลเวลอยู่ที่99เลเวล นะ หรือถ้าไม่เป็นไร ผมก็จะซื้อไอ้ตัวนี้เลยนะครับโอ้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เจ้าชายผมทองเป็นการเพิ่ม mana ไม่ใช่เพิ่ม mana เพิ่ม XP <laughs> นะครับไอตัวนี้เราต้องซื้อนะเดี๋ยวไว้ part หน้าแล้วกันนะครับผม ตอนนี้เราก็เล่นต่อสู้ไปก่อนจนถึงด่านที่150นะ ปล่อยมาเยอะๆเลยปิ้ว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 ฮู้ monster เข้าใกล้เราไม่ได้แล้วตอนนี้ แต่อสูรบินยังเกือบอยู่โจมตีเลยปิ้ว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  โอ้ mana เยอะมากเลยครับทุกคนแต่เราต้องเก็บไว้อย่าไปเปลืองนะครับ ผมลืมบอกทุกคนไปตอนนี้ผมได้อัปเกรด กองทัพพลธนูของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นผ้าคลุมกับเกราะเหล็กสีเขียวเหลืองนะก็มองไม่ค่อยชัดนะ ก็พูดไปก่อน ไอ้องค์หญิงอันนี้คืออะไรอ่ะใครรู้บอกหน่อยผมไม่รู้ เฮ้ยเราลืมซื้อพ่อค้าเลยพ่อค้าในราคา 20,000 ไว้ครั้งหน้าแล้วกันถ้าเราจะซื้อเพราะตอนนี้เราต้องเก็บเงิน อัพป้อมปราสาทให้ครบถ้วนก่อนนะจ๊ะ โกเลมมาไหวแต่ว่าป้อมเราไม่ไหวแน่ถ้าเราไปสู้กับมังกรตอนนี้อ่ะเรายังไม่พอ ตีเราไปที่ยึดหมู่บ้านก่อนแล้วกันครั้งก่อนเรายึดได้แค่ฝาหมู่บ้านเอง งั้นครั้งนี้เราจะยึดเลยให้หมดเลยธงสีแดง จัดไป ยึดเลยยึดเลยโจมตี นี่พังไปซะ ปึ้ม ยึดหมู่บ้านเรียบร้อย อัปเดตปึ๊บปึ๊บปึ๊บคราวนี้เราได้เงินอยู่ 3,000 ก็ยังน้อยไปอ่ะคือต้องการเพิ่ม อุ้ยอัพบ้านปราสาทใหญ่แฮะใหญ่กว่าของเราอีก <laughs> ฝูงซะด้วย ว้าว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  โอ้ดูนะเนี่ยดูนะเนี่ย นี่แน่ ดีนะโกเลมช่วยตี ถ้าไม่มีโกเลมเราแย่แน่เอาไม่นะเงินเราหมดแฮะ งั้นก็ฟาร์มเงินต่อไป ตอนนี้เราสามารถเข้าร่วม clan ได้แล้วนะครับแต่ผมติดปัญหาหนึ่งคือผมยังสร้าง clan ไม่ได้ ก็ ทุกคนอาจจะรู้เมื่อคลิปข่าวก่อนนะครับเขาบอกว่าให้เราอยู่ในด่านตั้งแต่200ขึ้นไปมีเงินถึง100ล้านขึ้นไปนะถ้าเราจะสร้าง clan โอ้โหต้องหากำไรเยอะเลยนะเนี่ย <laughs> โอ้ทำไมต้องใช้กำไรเยอะขนาดนั้นในการสร้าง clan ฮะ แค่ เขียนชื่อลง clan แค่นี้เองทำไมต้องใช้เงินเยอะ <laughs> ยิ่งมีเงิน100 ล้านนี่แบบว่า ผมนี่แบบ อัปเดตป้อมปราสาทไปไกลมากแล้วเนี่ยถ้ามีเงิน100 ล้าน คงทำได้แค่มีความฝันแหละเพราะว่าเรายังอยู่อีกไกล ตอนนี้เราอยู่ที่ด่าน149แล้วเดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกด่าน50ดูนะว่ามันมีอะไรมาใหม่หรือเปล่า เปิดโอเคด่านที่50บ้านไว้เราค่อยอัพดีกว่าที่เหลือเราอัพพลธนูไปก่อนให้มันมีเงินถึง 30,000 มันจะได้เท่ากันไง เอาละมาที่ด่าน150เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพอลงด่าน51ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมีออกมาเพิ่มหรือเปล่าหรือศัตรูมาเพิ่ม อันนี้เราก็ไม่แน่ใจเป็นปริศนาต่อไป เรียบร้อยนั่งไงมันเพิ่มมาแล้วจริงด้วย มันเพิ่มหอคอยพ่อมดมาเพื่อที่จะ ทำให้ monster มีพลังพิเศษ และมีเวทมนต์ด้วยนั่นคือเกราะป้องกันสินะ ก็กันไม่ได้หรอกเพราะเรามีโกเลมแล้วก็มีกระสุนพร้อม ปุ๊บได้เพชรมาเพิ่มเยี่ยมมากก่อนจะจบคลิปกันผมขอมา กล่องสุ่มเห็ดของมาริโอกันเถอะ ทำไมเป็นกล่องฟ้าวะเนี่ย อันนี้โอ้ยไม่เอาอ่ะเนี่ยเราเลื่อนได้ไหมเลื่อนไม่ได้โอ้ มันไม่เหมือนเวอร์ชั่นก่อนนะเวอร์ชั่นก่อนมันเราสามารถเลื่อนได้ นะ 31% จะได้เงินอยู่ที่ 67,000 15% จะได้เงิน 135,000 31% จะได้เพชร10 อันเว้ยนี่อยากได้มาก 51% จะได้เพชร20 5% ก็ได้กล่อง ส่วน 3% จะได้ต่อสู้เพิ่มอะไรอย่างงี้เปล่าไม่รู้ มา เพชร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  <gasps> ได้มาแล้วเพชร20 อัน ครั้งนี้ขอเพชรอีกเพชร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  <laughs> เฮ้ยได้เพชรฟรีๆไม่ต้องรอเยี่ยม มาอันหนึ่งอันหนึ่งเพชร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  เพชรอีกแล้ว เพียงแค่เราเล่นตาหนึ่งก็เป็น60เพชรแล้ว แล้วก็ได้อัปเดตตัวละครทั้งหมดได้3ตัวโอเคเรามาอัพตัวละครก่อนแล้วกันก่อนที่จะจบคลิป <laughs> เย้ ตื่นเต้นมาก หุยดีใจอะทุกคนคือดีใจมาก มาอัพเพิ่มโจมตีโจมตี เลเวลเยอะกว่านี้ไหม มีแค่พอธนูหน้าไม้คนนี้เคลียร์ไปเยอะที่สุดแต่เงินเราไม่พอฟรีมันติดปัญหาแค่นี้อ่ะ เนี่ยต้องเสียเงินอีกแล้วไม่ใช่ดิเราต้องเสีย เพชรไปเหรอเนี่ยผมไม่อยากเสียเราทำไงดีอ่ะ ได้เงินมาแล้วไปตีมังกรเมื่อกี้ได้เงินค่อนข้างเยอะเลย มาอัพเรียบร้อยหน้าไม้แบบเหล็ก เรียบร้อยทุกคนรู้ไหมถ้าเราไปตีมังกรอ่ะเราได้20,000นะได้เงินไวมากดูดิทุกคนดูนะ นี่ยิงต่อไปเลย ปราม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 เห็นไหมเลือดลดเร็วมากเพราะเรามีทั้งโกเลมแล้วก็กองทัพที่แข็งแกร่ง แล้วโอเค ต่อไปชิงเงินชิงเงิน20,000 20,000 20,000เรียบร้อยเอาเก็บไว้ในกระเป๋าก่อนของที่เหลือก็มาอัพตัวละครเราเอ้ยไม่ใช่ดิ อัพกองทัพนี่ เงินเยอะ ไม่เสียเวลาแล้วมันขายได้เท่าไหร่ขายได้ราคาตั้ง10,000อ่ะเราขายไปก่อนนะทุกคน เราต้องการเงินมากเพราะว่าเพชรเนี่ยเยอะมากตอนนี้ อันที่สองอัพปืนไฟ นี่ damage ก็คือ688เยี่ยมโอเคทุกคนผมขอเล่นอีกตาหนึ่งนะฮะเพื่อจะได้ดู การบวกลำดับนะฮะว่าใคร damage แรงที่สุดแล้วก็โจมตีเยอะที่สุด มาเริ่มเลยได้ข้อสรุปแล้วอันดับ1พลธนูเหมือนเดิมอันดับ2ยิงจรวดอันดับ3โกเลมไฟ อันดับ4พลธนูระดมพลแบบหน้าไม้อันดับ5โกเลมน้ำแข็งอันดับ6นักธนูผมทองแบบเลียวเฟี้ยวฟ้าวอันดับ7โกเลมไฟฟ้าอันดับ8ป้อมไฟอันดับ9โกเลมหินอันดับ10 โกเลมไม้นะทุกตัวก็มีอยู่แค่นี้ฮะโอ้ดีเลย เพชรผมก็ยังเหลือเยอะนะ ผมจะมาอัพตัวนี้เลยครับทุกคนเนี่ยไอตัวประหลาด นะไว้ครั้งหน้าแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะอัพรอไว้เลยนะเพื่อมี2ตัวโอเคฮะทุกคนเป็นยังไงบ้างครับผมสนุกกันหรือเปล่าหากทุกคนชอบนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับเดี๋ยวครั้งหน้าผมดูก่อนว่าทำอะไรดีนะก็ต้องไปซื้ออันนี้เพิ่ม ฝึกระดมพล ฝึกการต่อสู้ และ อัพพวกกองทัพต่างๆที่เราต้องอัพ นะครับโอเค งั้นผมขอไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย